สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งฮะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการของเรานะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะฮะ ก็ถึงคลิปนี้ก็ เกือบเดือนพอดีนะฮะ <laughs> ก็เอาเป็นว่า จะพยายามทำคลิปให้มันมันต่อเนื่องมากที่สุดทิ้งช่วงน้อยที่สุดแล้วกันนะครับ อ่า และแน่นอนครับอย่างที่บอกของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ของใหม่ๆมารีวิว ถ้ามันเป็นโมเดลที่น่าสนใจโมเดลที่ดูมีประวัติ ไม่ว่าจะเป็นของใหม่ของเก่าเราเอามารีวิวหมดครับผม ก็พูดกันมาซะขนาดนี้นะฮะเพราะว่าวันนี้ของที่จะนำมารีวิว พูดเลยว่ามันเป็นโมเดลมือสองนะครับ เป็นโมเดลที่ออกมานานแล้ว เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า อายุเยอะกว่าผมอีกอะเออผม ผมตอนนี้อายุสามสิบแปดเขายังอายุเยอะกว่าผม <laughs> มันน่าสนใจตรงนี้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเป็นอากาศยานที่สามารถทำเป็นตั๋วไทยได้ด้วยนั่นเองครับ แน่นอนฮะสิ่งที่จะนำมารีวิววันนี้ก็คือตัวนี้ครับ นี่ ก็คือ Bell UH วัน N ขนาดหนึ่งต่อเจ็ดสิบสองจากค่าย FUJIMI ครับผม สำหรับเฮลิคอปเตอร์แบบ UH วัน N นะครับเขาเป็นหอขนาดกลางนะมีสองเครื่องยนต์นะครับผมซึ่งถ้าเครื่องยนต์ตัวใดตัวหนึ่งเสียไปเนี่ยก็ยังมีเครื่องหนึ่งที่จะพาเรากลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนะครับอ่า UH วัน N หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาคือ Bell สองหนึ่งสองนะครับเขาถูกพัฒนาเขาถูก เขาเริ่มต้นจากความร่วมมือของบริษัท Bell Helicopter จากสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็บริษัท Pratt and Whitney ของแคนาดานะฮะก็คือง่ายๆอเมริกาทำ body อ่า แคนาดาทำเครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ สำหรับฮอรุ่นนี้ครับภารกิจของเขาคืออใช้ในการขนส่งลำเลียงลาดตระเวนอะไรพวกนี้นะครับคร่าวๆกู้ภัยก็ได้นะฮะดังที่เราจะเห็นในหลายๆเหตุการณ์ที่จะมีฮอสองหนึ่งสองเข้ามาใช้ในภารกิจกู้ภัย ฮอรุ่นนี้นะครับเขาก็จะเป็นฮอที่ ถูกประจำการในหลายๆประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงประเทศไทย ขอพูดในส่วนที่ใช้ชื่อว่า ฮอ ยู เอช วัน เอ็น ถ้าเป็นส่วนของ ยู เอช วัน เอ็น นะครับ ที่มีใช้ในประเทศไทยคือกองทัพอากาศไทยใช้ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ โดยกำหนดชื่อว่า ฮหกก หรือเฮลิคอปเตอร์แบบที่หก กไก่นั่นเองนะครับ ซึ่งหลักๆในภารกิจของของฮอรุ่นนี้ครับ เขาจะถูกใช้ ในภารกิจอ่าเป็นเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนะฮะ ของ รัชกาลที่เก้านะครับ ปัจจุบัน ตัวฮอลำนี้ถูกปลดประจำการแล้วนะครับ แต่เราสามารถไปดูลำจริงได้นะฮะที่พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศในส่วนของอาคารจัดแสดงเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์นั่นเองนะครับ เขามีมุมมีโซนจัดไว้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่าอันนี้ก็คือของกองทัพอากาศนะครับ อย่างที่บอกว่า ยู เอช วัน เอ็น มีอีกชื่อหนึ่งคือ Bell สองหนึ่งสอง ใช่ไหมอ่า ดังนั้นหน่วยงานต่อมา ในส่วนราชการไทยที่มีฮอรุ่นนี้ใช้ แต่ถูกกำหนดชื่อว่า Bell สองหนึ่งสอง นั่นก็คือ กองทัพบกกับกองทัพเรือ แยกดังนี้ครับ กองทัพบกเนี่ยถูกเข้าประจำการ ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะครับ โดยกำหนดชื่อว่าฮอทสองหนึ่งสอง หรือเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปแบบสองหนึ่งสอง นะฮะ ซึ่ง อย่างที่บอกประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบันเขาก็มีการอัปเกรด มีการ ปรับปรุงอะไรบางหลายๆหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวประวัติเรื่องสีกับเรื่องอะไรพวกนี้เราจะพูดถึงขั้นตอน เราไปพูดตอนเอ่อที่ว่าเราจะดัดแปลง ยังไงแล้วกันนะครับ อันนี้เล่าแค่คร่าวๆก่อน เมื่อกี้พูดว่าอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือราชนาวีกองทัพเรือไทยนะครับ กองทัพเรือไทยเนี่ยนะฮะก็มีฮอ สองหนึ่งสองเข้าประจำการเหมือนกัน โดยเขาเข้าประจำการในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันฮอเบลสองหนึ่งสองของทหารเรือเนี่ยครับถูกกำหนดชื่อว่าฮอลลสองหรือฮอลำเลียงแบบที่สองนั่นเองครับผม อ่านะฮะโดยภารกิจของเขาเนี่ยมีหน้าที่ค้นหากู้ภัยทางบกและทางทะเล นะครับ อันนี้คือของส่วนทหารเรือ จะสังเกตได้ว่าในหลายๆ ส่วนราชการของเรานะครับ อากาศยานอาจจะเป็นรุ่นเดียวกันเหมือนกัน แต่การกำหนดชื่อก็จะต่างกัน ในแต่ละหน่วยงานนะครับ ก็จะมีการกำหนดชื่อของเขาเองนะครับ แต่ยังไม่หมดฮะ ยังเหลืออีกหน่วยงานหนึ่งที่ยังมีฮอสองหนึ่งสองใช้นะครับ นั่นคือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินั่นเอง ในข้อมูลที่หามาได้บอกว่าเข้าประจำการช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก มีทั้งหมด สิบห้า เครื่องนะ ตอนนั้นปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ไม่รู้นะครับงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาไม่ได้มีการกำหนดชื่อเป็น เป็น เหมือนแบบของทหารบกกับของทหารของทหารเรือนะฮะ หรือมีถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดเพื่อนๆทักท้วงมาได้นะครับ เออ ก็เอาเป็นว่าของทหารบกเนี่ย เอ้ยไม่ใช่โทษที เอาเป็นว่าของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเรียกเราจะรู้ในนามว่าม้าขาวนั่นเองนะครับ ภารกิจก็บินช่วยเหลือค้นหากู้ภัยเช่นกัน บางทีมีเหตุที่อ่าเหมือนแบบตามชายแดนไกลๆอะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว ม้าขาวของเราก็บินไปแล้วไปรับคนเจ็บนะครับเอ่อก็มีคลิปให้เห็นใน YouTube หลายๆคลิปอยู่นะครับ ไปหาชมดูได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับฮอรุ่นนี้แบบคร่าวๆนะครับ คร่าวๆเลย จริงๆสองรุ่นนี้มันมีข้อหมาเห่ามันมีข้อแตกต่าง มันมีอะไรที่มันดูต่างกันอยู่อีกเล็กๆน้อยๆอันนั้นเราข้ามไปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ แล้วก็ส่วนของการดัดแปลงเป็นอากาศยานตัวไทย ข้อมูลสีของกองทัพบกกองทัพเรือใช้สีแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปพูดกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของโมเดลนะฮะฮอรุ่นนี้จะบอกไงดี เพื่อนๆคิดว่าค่ายไหนเป็นค่ายแรกที่ผลิตโมเดลของฮอตระกูล UH วัน N ตระกูล Bell สองหนึ่งสองให้ทาย อ่ะเฉลยเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานนะครับ ก็คือ FUJIMI ครับ FUJIMI ที่เราเอามารีวิววันนี้เนี่ยแหละ FUJIMI คือค่ายแรกที่ทำฮอตระกูล UH วัน N สองหนึ่ง หรือ Bell สองหนึ่งสอง มานะครับ โดยเขาเริ่มเริ่มแกะบล็อกเริ่มผลิตครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลากยาวมาถึงปี สองพันเจ็ด นะครับ แล้วก็โมที่เรานำมารีวิววันนี้เนี่ยครับ ตัวนี้เนี่ยครับ เขาก็อยู่ในไทม์ไลน์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมื่อกี้หมาเห่าหนักมาก <laughs> อ่ะ มาเข้าเรื่องกันต่อเลยกันครับ ก็คือฮอรุ่นนี้นะฮะ แล้วตัวที่เรานำมารีวิววันนี้ครับ เขาก็อยู่ในช่วงไทม์ไลน์ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ คือในช่วงนั้นน่ะที่ FUJIMI ทำมาก็อาจจะมีตั้งแต่บล็อกใหม่เปลี่ยน decal อ่าบล็อกเดิม decal เดิมเปลี่ยนหน้ากล่อง อ่าบล็อกเดิมเปลี่ยนหน้ากล่องเปลี่ยน decal อะไรเงี้ยเขาก็จะวนๆๆๆอยู่เนี่ยครับ อ่าอันนี้คือคือค่ายแรกที่เริ่มทำฮอ UH วัน N มาเลยนะครับอ่าแต่ก็ยังมีอีกหลากหลายค่ายครับที่เขาเขาทำฮอรุ่นนี้มาเหมือนกัน มีทั้งอิตาลีลี่ที่เริ่มทำมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ลากมาถึงปีเท่าไหร่เนี่ย สองพันสิบสาม นะฮะ ก็เปลี่ยนหน้ากล่องมารู้สึกจะสองครั้งมั้ง เออ นะครับ อีกค่ายหนึ่งที่น่าสนใจคือ Revell Revell เนี่ยมีตัวที่น่าสนใจอยู่คือในตัวที่ผลิตใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวนี้บอกเลยว่าถ้าทำฮอสองหนึ่งสองของทบหรือทรเนี่ยตรงตัวมาก เพราะว่า ให้เป็นครีบหางข้างบนเครื่องมาด้วยนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนมันก็คือโมเดลที่หายากมากๆ ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในยุโรปอาจจะหาไม่ยากแต่เมืองไทยหายากบอกเลยว่าหายาก เคยเห็นไม่เกินหนึ่งกล่อง <laughs> นะครับ แล้วยังมียี่ห้อแบบอื่นๆ ยี่ห้อที่เราไม่รู้จักหรือยี่ห้อที่มันไม่ได้เข้าประเทศไทยอีกอย่างพวก Aeropart Astrokit หรือ Minicraft อ่าโทษทีไม่ใช่ Minicraft Mastercraft ปี สองพันยี่สิบ อะไรเงี้ยฮะ คือเนี่ยเขา เขาเป็นฮออีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าฮอมหาชนนะครับ ที่ผลิตมาเยอะแต่บางยี่ห้อหลักๆที่เข้ามาประเทศไทยเราเนี่ยก็คือจะมี Italeri และ Revell เมื่อกี้พูดถึง Revell อ่า Revell มีเกณฑ์อีกอย่างหนึ่งคือนอกจากตัวหนึ่งปีที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยจะทำเป็นตัวไทยได้แบบตรงๆแล้วเนี่ยฮะ ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือตัวที่ผลิตในปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันสิบสอง และปัจจุบันนี้ยังหาได้อยู่นะครับ ก็คือ อ่า UH วัน เอ็น ของเขา บล็อกเนี้ยให้แผงที่สามารถทำเป็นเบล สี่หนึ่งสอง ตัวสี่ใบพัดได้ด้วยนั่นเอง ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง เออ เอากับเขาสิ คนซื้ออะคุ้ม เออ ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อันนี้พูดก่อนนะ ที่พูดมาหลากหลายยี่ห้อตะกี้นี้นะฮะ คืออยู่แค่ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง นะ จริงๆ ถ้าในสเกลหนึ่งต่อสี่สิบแปด มันก็มีหนึ่งต่อสามสิบห้า มันก็มีอีกนะครับ แต่เราเราละไว้นะฮะ เราเอาแค่ในส่วนของหนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง นะครับ อ่า อันนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับตัวโมเดล แน่นอนครับ อากาศยานรุ่นนี้ ก็ยังไปปรากฏตัวอยู่ในภาพยนตร์อีกหลายๆเรื่องนะฮะ เอาเป็นว่าที่ผมเอาที่ผมหาข้อมูลมาได้นะ มันอาจจะไปโผล่แบบแวบๆๆๆในหนังในซีรีส์เรื่องอื่นที่มันแบบ ออกมาแว็บนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ละไปนะครับ เอาเป็นว่าที่หามาเนี่ย เท่าที่หามาได้เนี่ยก็คือ เขาโผล่มาเป็นแบบคล้ายๆแบบตัวเด่นเลยนะครับ ส่วนเกร็ด ของฮอรุ่นนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัวผมมีหลักๆสองเหตุการณ์ก็คือครั้งแรกตอนวันเด็กอีกแล้ว ไปเที่ยว ป้อมพระจุลไปเที่ยวโรงเรียนนายเรือนะฮะตอนนั้นเขามีฮอรุ่นนี้มาจัดแสดงนะครับก็เป็นเด็กนะครับปีนป่ายเล่นในในในฮอรุ่นนี้แหละนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งคือตอนโตแล้วไปเตะบอลที่ สนามทหารแห่งหนึ่งแล้วก็เขาว่าเป่านกหวีดไล่แป๊บเดียวสองหนึ่งสองก็บินมาลงก็เป็นความประทับใจส่วนตัวเพราะว่ายืนตั้งไกลแต่ก็ยังเซได้ลมแรงมากเฮลิคอปเตอร์เวลาขึ้นลงนี่ลมเขาจะแรงมากนะครับ อืมแล้วก็เสียงเขาก็เหมือนฮิวอี้คือเสียงเขาเป็นเอกลักษณ์ก็เป็นเป็นคนเด็กคนหนึ่งที่ชอบของเสียงของฮิวอี้เสียงของเฮลิคอปเตอร์มากนะฮะ เอออันนี้ก็คือเกร็ดคร่าวๆเล็ก อีกนิดนึงละกันก่อนที่เราจะไปเปิดกล่อง อ่าตัว Bell ยู เอช วัน เอ็น ตัวนี้นะครับซึ่ง บอกเลยว่า เป็นโมที่ได้มือสองมาอีกทีนึง เออดังนั้น ความสมบูรณ์มันอาจจะไม่สมบูรณ์มากแต่มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องให้เพื่อนๆชมกันเลยแล้วกันนะครับ ไป FUJIMI ทำตัว Bell UH วัน N ตัวนี้ครับมาในรูปแบบของหน้ากล่องที่เป็นแบบปกแนวตั้งนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ฮือฮามากเพราะโมเดลส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเขาวาดภาพหน้ากล่องเนี่ยฮะเขาจะวาดภาพเป็นแนวนอนแต่เนี้ย FUJIMI เลือกทำเป็นแนวตั้งนะครับเอ่อตัว ตัวนี้นะฮะเป็นโมที่ผลิตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะกล่องนี้อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะ ก็ถ้าเทียบกับตัวผมผมเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม เท่ากับโมตัวนี้อายุเยอะกว่าผม อายุมากกว่าผมสามปี ก็คำนวณเอาแล้วกันว่าปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ผมอายุ สามสิบแปด โมตัวนี้ก็อายุง่ายๆครับก็สี่ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วโอ้อายุเยอะกว่าผมจริงๆนะครับ เรามาดู รอบๆกล่องกันละกัน อ่าอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ FUJIMI แบบเก่านะครับแล้วก็จะเป็น เป็นแพ็กเกจ ตัวอื่นๆที่ FUJIMI เขาผลิตขึ้นมาอ่าอยากจะบอกว่าตัวนี้ผมเคยต่อมีของอยู่ในตู้โชว์ด้วยนะครับอ่าจริงๆฮอของ FUJIMI ผมเคยต่อมาแล้วแหละเออนะฮะตัวนี้เคยมีปล่อยขายไปแล้วนะครับ มีอะไรอีกล่ะอ่ะอันนี้คือ เป็นรหัสของเขานะครับตัวนี้อยู่ที่รหัส เจ็ด เอ สอง เจ็ด นะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นที่อยู่ของบริษัทเขานะ Made in Japan โลโก้ก็จะเป็น FUJIMI แบบเก่าทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นรูปข้างกล่องไม่มีอะไรด้วยความที่มันเป็นโมยุคเก่านะครับไม่ต้องไปหา คิว อาร์ code ไม่ต้องไปหาอะไรไม่มีนะฮะอ่าอันนี้ก็คือรูปข้างกล่องนะครับว่าเออเนี่ยทำได้หนึ่งตัวนะฮะตามนี้เลยเป็นตัวของนาวิกโยธินอเมริกันนะครับ ได้ตัวเดียวเลยนะ อ่าอันนี้ก็คือแพ็กเกจกล่องคร่าวๆนะครับ อืม เปิดกล่องมานะฮะ บอกอย่างที่บอกไว้เลยว่าตัวนี้ผมได้เป็นโมมือสอง เป็นโมเก่ามา ดังนั้นสิ่งที่มันจะขาดหายไปในกล่องนี้ที่ผมเปิดดูตอนแรกนะครับ ก็คือเขาไม่มีคู่มือการประกอบมาให้ แต่อย่างที่บอกว่าผมเคยต่อ อ่า UH วัน เอ็น ของค่ายนี้มาแล้ว แล้วก็ เป็นฮอที่ที่มองว่า ชิ้นส่วนไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นการจะดำน้ำ ในบางชิ้นก็ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น ส่วน decal ของสยามสเกล นะฮะ เป็นของคนไทยเรานี่เอง อันนี้ซื้อเพิ่มมา เรามาดู ตัว ชิ้นงานในกล่องกันก่อนนะฮะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ เริ่มเลย มีทั้งหมด แผงพลาสติกนะครับ สองแผงนะฮะ เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดกัน แล้วก็มีเป็นแผงชิ้นใสอีกหนึ่งแผงนะครับ คู่มือการประกอบอย่างที่บอกไม่มี อันนี้คือ decal ก็ คิดว่าน่าจะ ไม่น่าใช้งานได้แล้วนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกคืออายุเขาตั้ง สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะโมกล่องนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของเนื้องานกันเลยดีกว่า ตัวนี้ผมบอกไว้เลยนะ เดี๋ยวผมจะจะเอามาต่อ แล้วก็ จะมีอีกคอนเทนต์หนึ่งคือ เป็นการต่อแล้วก็คอยอัปเดตข่าวสารของโมตัวนี้ให้ดู ตั้งแต่เริ่มแกะถุงแกะชิ้นแรกจนต่อสำเร็จนะครับ ผมจะหยิบขึ้นมาหนึ่งแผงด้วยความที่ว่าเป็นโมยุคเก่าครับ คือเขาได้เครดิตว่าเขาผลิตมาก่อนนะนะ ดังนั้นเรื่องรายละเอียดเนี่ยไม่ต้องห่วงน้อยแน่นอน อ่ะ ให้ดูเลย เนี่ย อันนี้คือ ส่วนของ ของห้องนักบินก็คือ น้อยมาก ราบเรียบมาก เพราะว่าตัวพื้นจริงๆ ถ้าโมยุคหลังๆเนี่ย พื้นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนของจริงแล้วที่เป็นแบบเหล็กตารางตารางตารางอะเรียกไม่ถูกนะฮะ เนื้องานเป็นลายลึกครับ ปรับโฟกัสแป๊บ เป็นลายลึกครับ อ่า ลายเส้นไม่ต้องห่วงมันคือโมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ลายเส้นมันก็จะไม่ได้คมคายมาก หรือมีเส้นอะไรเยอะมาก ความถูกต้องเดี๋ยวต้องตรวจอีกทีนึง นะฮะ ข้างหลังเครื่องอันนี้เป็นรีเวทนูน ก็ตรงกับเครื่องจริง แต่คือเวลาทำงานเนี่ยมันทำงานยาก เพราะว่าพอรีเวทนูนมาถึงตรงช่วงรอยต่อพวกนี้ครับ เวลาเราอุดขัดเนี่ยเขาก็จะหายไปนะครับ ใครมานะก็ขัดออกแล้วก็จิ้ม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 เป็นรีวิกลึกๆเอา ใครไม่มานะก็พอใจแค่นี้ก็ไม่ผิดแต่อย่างใด นะครับ อ่า นี่ก็คือตัวเนื้องานนะฮะ ตัว ลายเส้นของโม อันนี้ในส่วนคอกพิทห้องนักบิน ส่วนฐานสกี อันนี้ถ้าเป็นผมทำฐานสกีตรงหัวตรงนี้ผมจะเจียออกแล้วผมก็จะใช้เป็นพลาสติกทำแทนนะครับ แต่เดี๋ยวไปดูรูปจริงอีกทีนึงแหละก่อนทำ เพราะบางทีถ้าขี้เกียจก็ไม่ทำ นะฮะ อ่า มาอีกแผงหนึ่งอุ้ยมีชิ้นส่วนหลุด <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะครับ มาอีกแผงหนึ่งอันนี้ก็คือ body เครื่องอีกด้านหนึ่งนะฮะ จุดที่ ก็มันโมหนึ่งเก้าแปดศูนย์น่ะเนาะข้อมูลบางอย่างตอนนั้นมันก็ไม่ได้อัปเดต จุดที่ถ้าจะทำเราต้องดัดแปลงแน่นอนคือเก้าอี้ครับอ่ะอันนี้ดู เดี๋ยวจะขึ้นภาพเล็กๆเป็นเก้าอี้ของฮอจริงให้ดูแล้วกัน แล้วก็ดูเก้าอี้ที่โมให้มานะครับทำแน่นอนเพราะว่ามึงทรงมึงคือเก้าอี้อะไรเนี่ย <laughs> เออแต่ก็เข้าใจมันคือหนึ่งเก้าแปดศูนย์ cockpit มันก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมาเยอะนะเอออันเนี้ยเก้าอี้ที่คือถ้าจะทำถ้าจะเน้นความถูกต้องก็คือทำใหม่หมดเลย ของบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ฮอตระกูลนี้บ้านเราอ่ะจะเป็นเก้าอี้แบบติดเกราะแล้ว ซึ่งถ้าในสเกลหนึ่งเจ็ดสอง บอกเลยว่าดัดแปลงไม่ยากนะครับ หรือถ้าคุณมีอะไหล่ part ของฮอตระกูลนี้ของค่ายอื่นอยู่ก็ไม่เกินมือเอาเปลี่ยนได้เลยนะฮะจุดหนึ่งที่ดูแล้วขัดใจก็คือแผงหน้าปัดมันเล็กไปหรือเปล่า หรือจริงๆพวกค่ายอย่างอิตาลีอย่างพวกนี้เขาทำถูกแล้ว นี่แผงหน้าปัดเล็กมากนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดูค่อนข้างขัดใจนะฮะอ่าส่วนใบพัดเครื่องก็อย่างที่บอกฮะคือเครดิตอย่างเดียวของเขาเลยคือค่ายแรกที่ผลิตขึ้นมาอ่าแต่ดังนั้นความเขาเรียกอะไรอะความสวยงามความถูกต้องอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มาที่ส่วนของอันนี้ประตูเครื่องประตูแล้วก็ประตูด้านข้าง ตัวนี้บอกเลยถ้าจะทำเป็นของตัวสำนักงานตำรวจนะครับ คุณมีดัดแปลงแน่นอน คุณต้องเจาะช่องนี้ แต่ถ้าทำเป็นของฐานฐานบกกับทหารเรือ ทหารเรือไม่แน่ใจอ่ะแต่ทหารบกช่องนี้เขาปิดอยู่แล้ว ก็ก็รอดตัวไป ก็ไปทำตัวส่วนอื่นเพิ่ม ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดอีกทีหนึ่งแล้วก็อันนี้รายละเอียดของพวกในห้องนักบินรายละเอียดของตัวใบพัดตัวเครื่องตัวอะไรเงี้ยครับ เออ ก็คร่าวๆประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นฮอที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากว่ามันต้องให้อะไรที่แบบเยอะๆแน่นๆ ยุคนั้นอะต่อมาเป็นตัวได้ก็ดีใจแล้วสำหรับ decal ตัวนี้นะฮะ ถ้าใครจำได้ในคลิป สี่ร้อยสามสิบ นะครับ ผมก็จะพูดถึง decal ตัวไทยของสยามสเกลเหมือนกันอ่ะแล้วก็อันนี้ครับคือ decal ที่เป็นของสยามสเกลอีกเหมือนเดิมนะครับอืมก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวสำนักงานตำรวจครับ สามารถทำได้ตั้งแต่เบล สองศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า เอ็น หนึ่ง เบล สองหนึ่งสอง เบล สี่หนึ่งสอง นะฮะ สยามสเกลให้มาแบบคุ้มเลย อันนี้คือในส่วนภาพสีนะครับ ส่วนที่ที่มองว่าในสยามสเกลชุดนี้ไม่มีคือคู่มือในการติด decal ว่าตรงไหนติดตรงไหนอันนี้ไม่มี แต่ก็ไม่ยากครับ เราสามารถหาภาพจริงได้นะฮะ อันนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้คือเป็นตัวเนื้อ decal อยากจะบอกว่า งานพิมพ์ของสยามสเกลเนี่ยดีมาก ตัวเนื้อฟิล์มบางมากนะครับ ถ้าเทียบกับงานของต่างประเทศเนี่ยสยามสเกลกินขาดในหลายๆค่ายเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเก็บไว้ได้นานโดย decal ไม่เสียด้วย ในราคาสเกลหนึ่งเจ็ดสองก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะฮะ หาซื้อได้ตามร้านโมเดลนะครับ อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะฮะ <laughs> อ่าไปลองดูกัน สำหรับสยามสเกลเนี่ยเขามีทำ decal ของอากาศยานไทยอีกหลายๆรุ่นเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมเอาโมเดลตัวไทยมารีวิวเนี่ย ก็จะได้เห็น decal ของสยามสเกลที่เป็นตัวไทยอีกหลายๆตัวเช่นกันครับผม เราจะมาพูดถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนการดัดแปลงฮอตัวนี้นะฮะให้มันเป็นตัวไทยเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ผมจะพูดถึง ถ้าจะทำเดิมๆก่อน ถ้าจะทำเดิมๆเดิมๆเลยนะ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาก แค่อาจต้องไปเพิ่มเสาสัญญาณครีบสัญญาณก็คือ ตัวของกองทัพอากาศที่เป็นตัวเครื่องพระที่นั่ง นะครับ อันนั้นคุณอาจจะเพิ่มแค่บันได ถ้าจากโมตัวนี้อย่างที่คุยกันนะฮะ เปิดกล่องก่อน อ่าด้วยความที่ว่า นี่ห้องนักบินเขาโล่งมากนะครับ คุณอาจจะต้องเพิ่มเก้าอี้เป็นเก้าอี้ในส่วนเก้าอี้พระที่นั่งเก้าอี้พระที่นั่งอะไรพวกนี้นะฮะเข้าไปอ้อแล้วก็ต้องเจาะช่อง หลักๆนะครับก็คือต้องเจาะช่องหน้าต่างช่องนี้นี่ดูเห็นว่าเออช่องหน้าต่างเพราะว่าตัวโมเนี่ยให้มาเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็เป็นทึบนะครับอ่า การทำสีตัวเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศก็คือเป็นสีขาวกับแถบฟ้าแล้วก็มีเส้นเส้นสีฟ้าคาดกลางนะฮะ รู้สึกจะไม่มีใครทำ decal มา ถ้าจะทำต้องบังพ่นเอานะครับก็คือเครื่องจริงเนี่ยไปหาข้อมูลส่วนนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์อากาศอย่างที่บอกไปในช่วงแรกนะครับอ่ามาถึงอีกตัวหนึ่งที่ไม่ต้องดัดแปลงมากคือเบลสองหนึ่งสองของตัวสำนักงานตำรวจ จุดดัดแปลงก็เหมือนกันเลยจุดดัดแปลงก็แค่คุณก็ต้องเจาะช่องหน้าต่าง เพิ่มบันไดตรง บันไดข้างเครื่อง นะฮะ มีเพิ่มอะไรอีกอะรอก รอกไว้กวานเพราะบางลำมีอันนี้ก็ไปหารูปดูเพราะว่าเหมือนว่าเขาไม่ได้ติดทุกลำนะครับ อ่า ในส่วนของการทำสีของสำนักงานตำรวจเนี่ย ถ้า เอาเป็นแบบเดิมก็คือนี่เลย สีนี้ขาวคาดเลือดหมูนะฮะอันนี้ก็คือในส่วนของกองทัพอากาศกับตัวสำนักงานตำรวจเนาะ และถ้าจะดัดแปลงเป็นตัวของกองทัพบกกับตัวราชนาวีเพราะสองตัวนี้เขาแพลตฟอร์มมาคล้ายๆกันนะฮะจุดที่ต้องเพิ่มก็คืออยากให้ดูจุดที่ต้องเพิ่มก็คือเพิ่มกระโดงบนหลังเครื่องนี้นะฮะ บางลำมีรอก บางลำไม่มี ถ้าของทหารเรือนี่ติดปืนเพิ่ม ติดปืนเพิ่มด้วยนะ เออ ของทบก็อาจจะมีแค่ติดบันได ติดเป็นพวกกระเป๋าอะไรพวกเนี้ย กัน กันอาวุธกันอะไรเขาอะนะฮะ เพิ่มขึ้นมานะครับ การทำสีของตัวทหารทหารบกนะครับ ตัวกองบินทหารบก ถ้าประจำการในยุคแรกจะเป็นสีพรางนะฮะ แต่พอมาเป็นยุคหลังที่เขาอัปเกรดแล้ว ก็จะเป็นสีเขียวออกดำๆ ก็ไปเลือกเอากันว่าคุณจะทำในช่วงไทม์ไลน์ช่วงไหนนะฮะ แต่ถ้าคุณจะทำเป็นของตัวทหารเรือ อันนี้ทหารเรือเป็นสีพรางก็ไปหากันดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ๋อของทหารเรือก็มีกระโดงบนหลังเครื่องเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ อ๋อ โทษทีลืมบอก ตรงจมูกเครื่องของทหารเรือกับของทหารบก ต้องทำจมูกเครื่องเพิ่ม เพราะเขามีมีตุ่มๆยื่นอยู่ตรงจมูกตรงจมูกเครื่องอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็คงจะ อ่ะ คร่าวๆจบประมาณนี้แล้ว คงไม่มีตรงส่วนไหนแล้วนะครับ เหลือนะ ตัวนี้ถ้าให้คะแนนการประกอบ เคยประกอบของ FUJIMI มาแล้ว ความละเอียดเนี่ย ถ้าให้เป็นแบบ ให้เป็นดาวเนี่ย สองดาวครึ่งพอนะครับ ถ้าราคา เพราะว่าตัวนี้มันได้มือสองมาราคาก็เลยได้ห้าดาว รายละเอียดการประกอบเหรอสามดาวไปก่อนละกันนะฮะ ยังไม่ได้เริ่มนะครับ แต่คิดว่ามันมีแหละจุดที่มันไม่ลงตัวมันมีแน่ๆนะฮะ หรือเพื่อนๆคนไหนเคยต่อฮอยี่ห้อนี้แล้วรุ่นนี้แล้ว คิดว่ามันคะแนนมันมากกว่านี้หรืออะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็คงจะขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมดูแล้วคอมเมนต์ติชมกันมาได้ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะฮะ จะได้มีคลิปรีวิวโมเดลมาให้เพื่อนๆชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ข้อมูลจากพี่ๆหลายๆท่านนะครับ เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดี เครดิตแปะไว้ก็ดี ไม่ได้แปะไว้ก็ดี ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนจริงๆ ขอบคุณมากนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คงจะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเอาโมตัวไหนมารีวิว ก็ลองติดตามชมแล้วกัน แล้วก็คอยๆดูแล้วกัน คอนเทนต์แยกจะเริ่มตัดตอนไหนทำตอนไหน เดี๋ยวก็จะบอกกันอีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เก็บ